น้ำตายังคมปากทำคนรักกันให้เจ็บเกือบตายดังเสือที่มันหมดสิ้นลายมาจนถึงวันนี้ <laughs> แล้ว50,000ไปดิ
บีบีก็ไม่ยากยากอะไรก็ลองแทงดูก็แทงไป
พี่กูไม่ได้ยิน
ส่วนอาหู
อ้าว
น้องเจไปสิ
หวานเจี๊ยบบอกเลยหวานเจี๊ยบ
พี่กู๊ดถ้าได้คังชื่อเจด้วยนะครับพี่กู๊ด
ได้เลยนี่ไงได้แล้วได้แล้ว
เจ๊กู๊ดบวกปะเนี่ยกู๊ดบวกปะเนี่ย
ฉันได้เจ๊บวก20,000แล้วเนี่ยบวก20,000แล้ว
เงินเสียมีพิษหรือเปล่า
เสียคะหนูขอบ้างได้ไหม
โอ้โห
เรียบร้อยแดก30,000 happy เรียบร้อย เฮ้ยเสียผมได้แสนแล้วว่ะ
ว้าวผมบอกแล้ว
ก่อน
กู๊ด
ใช่เสียให้
จริงๆ
จริงปะเนี่ยพี่กู๊ด
เดี๋ยวกดกระเป๋าให้ดูเลย
เสียอีก
ก็คือไม่ลงแล้ว ยาฮูยาฮูยาฮู ลุง
เอาสวัสดีขี้
สวัสดีครับลุงหนูโชว์ขี่ปั่นจักรยานลุงอยากเห็นไหม
ไหนอะ
นี่ดูนะ ดูนะห้ามไม่ดูนะห้ามไม่ดูด้วยนะ เป็นไงเท่ปะ ลุงไม่ดูโอ้แม่ง ลุงไม่ดูลุงไม่ดู
ก็เห็นแล้วก็ปั่นไปทางนู้น
แล้ว
ก็ปั่นกลับมาตรงนี้นะ
โอเค เยี่ยม
ใช่ไหมดูอยู่ตลอดเลย
ใช่ครับ ปั่นไปแล้วก็ปั่นมาหนูเท่ไหม
เก่งเลยเพราะเมื่อก่อนตอนที่ลุงเห็นแรกๆอ่ะต้องใช้ล้อช่วยข้างๆไงตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับปั่น2ล้อได้แล้วไม่ปั่นจักรยาน4ล้อแล้ว
ใช่เมื่อก่อนเธอต้องใช้ล้อช่วย
ใช่
เก่งมากเก่งมาก
เย้ตอนเก่งเราต้องให้ตังค์
ไม่ต้องให้ว่าแต่เธอขึ้นกำแพงได้ยังไงน่ะ
<laughs> ลุงดูอยู่เหรอครับ
ใช้ล้อช่วยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
หนูแอบไปฝึกวิชามานิดหน่อย ไว้เล่นกับลุงเนครับ
อ๋อฝึกให้หน่อยจะทำไง
อุ้ยลุงอยากฝึกเหรอ
ใช่ Spacebar Q Shift
ใช่กด spacebar ค้างไว้ครับพอใกล้ๆใกล้ๆถึงก็ปล่อย spacebar แล้วก็กด Q กับ Shift แล้วก็ spacebar รัวๆแบบตึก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 อย่างเงี้ย ไปแล้ว <laughs> ฮะแล้วทำไม <laughs> ว้าวลุงลอยได้ยาฮู ลุงต้องขี่ไปใกล้ๆตึกสิครับ ลุง อุ๊ยเก็บตังค์ก่อน ลุงทำหลอดไฟสภาแตกลุงทำหลอดไฟสภาแตก เห็นไหม อย่าลืม ลุงทำของหลวงอ่ะจ่ายตังค์ด้วย
ไม่ใช่ซ้อมอยู่ยังไงทำไม
อุ้ยพี่สะเดาสวัสดีค่ะ
เอาสดาวสวัสดี
สวัสดี เอ๊ะทำไมผมเปลี่ยนไปล่ะอายุ
ก่อนพี่สะเดาคิดถึงจัง
คิดถึงเหมือนกัน
เย้
มาแป๊บแป๊บน่ะเห็นเสี่ยออสถามหาน่ะ
เย้
อยู่กับป้าเนี่ย อยู่กับป้าเนี่ย ผ้าสีขาวเหรอ เดี๋ยวเราลองถามป้า ลองถามป้าก่อนว่าป้าไปไหม คือตั้งใจจะไปหาเสี่ยออสอ่ะ เป็นไร จริงเหรอตั้งใจว่าจะมาแป๊บ ตั้งใจว่าจะมาแป๊บเดียวอ่ะ มีพี่กูดด้วยนะมีไอยูด้วยนะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ลุงครับลุง ลุงขี่จักรยานมาใช่ไหมครับกดชาร์จตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้กดชาร์จตรงนี้แล้วก็ค่อย
เดี๋ยวพี่โอเวียมารับที่ไหนสภาเหรอ
มาปล่อย spacebar ตรงนี้อะครับ
ไหนคอยพี่เขาดูอีกที
โอเคครับ
ขอส่ง โลถ้ามันคืออันไหนวะโลอะไร โอเคจ้าจ้า
อืม เว้ย
ไปนั่นไหมคะไปบ่อนไหม
วายวายวาย
ไอ้จักรยาน
ไปบ่อนไหม ไม่ใช่เสี่ยออสอยู่ตรงนั้นเมลอนอยู่ตรงนั้นเขาเลยบอกว่าให้ไปน่ะ ไปไหม ทำไม ตั้งใจมาแป๊บเดียวเหมือนกัน
ถ้าไปบ่อนเดี๋ยวพี่ออกเวจะกลับมารับครับเอาเรือมารับ สุก13
แล้วพี่ไม่ไปเหรอ
เวลา หนูเดี๋ยวหนูจะบินนะครับ
เฮ้ยบินเลยเพิ่งมาเนี่ย
เดี๋ยวเราไปพร้อมหมามาครับหมามาเดี๋ยวหมามามารีคอมมารีคอมมาก็มีเรือ โอเคไหมครับเดี๋ยวไปพร้อมกัน
เฮ้ยก็รอ
แล้วไหนฮาร์ดเอสอ่ะ
รีคอมครับพี่สะดาว
รีคอมก็แป๊บเดียวถ้าคอมแรงอ่ะมันแป๊บเดียวรีมันนาทีเดียว
นี่ไงคอมแรงเหมือนพี่กู๊ดไง
จำผมได้ไหมใครอะลุงที่
นี่ไงมาแล้วพูดปุ๊บก็มาปั๊บตายยากจริง
พี่กู๊ดกระเป๋าเบอร์อะไรคะไออาหารอยู่เท่าไหร่นะ
564
มีอาหารเท่าไหร่
มาย่างมาย่างมาย่าง
มาแล้วไปไหนกัน
ไปเกาะเขาอยู่เกาะกันนะคะมา
งั้นก็ไปดีปะ
โอเคพี่ออกเวมารับคนหนึ่งครับมามีเรือแล้วหนึ่งคัน
โอเคโอเค
ปะมา
โอเคปะ
พี่อูเวครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปรับให้ครับกำลังไป
จะมีเป็นปากูดพี่สะดาวแล้วก็ไอยูเนาะแล้วก็พี่ฮาดิส
ค่ะครับ
แต่มาม่ามีเรือครับ
คิดถึงพี่สะดาวพี่กูจังเลยครับ
ใช่ไม่ได้มาเลย
โอ้โหเรียบร้อย ลงโต๊ะเสียแตกเลย10,000
มั่วเลยอ่ะ
จะไปนู้นกันเหรอ
ไม่รู้ดิไม่เคยไปเลย
งั้นเดี๋ยวหนูไปเคลียร์สมองแป๊บรอก่อน มารับด้วยเด้อแป๊บนึง
เบื่อเลย
ไปนอนไหมล่ะ
ใช่หรอมีวินเรือรับส่งด้วยหรอ ปุ้งปุ้งปุ้ง PPAP เพลงนี้จะติดลิขสิทธิ์ป่ะอยู่อยากฟังอ่ะ PPAP
ไอยูหนูไปไหม
ไปครับ ตึ๊ด baby shark baby shark
ไอยูหนู ไอยูหนูติดต่อนี้เลยไอเรือข้ามฟากอ่ะ
น่าจะมีอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
โอเค
โอ้ยอยากได้เรือจังอ่ะ ไปเลยครับไปเลยครับ
น้องไอยูอ่ะ
เดี๋ยวอยู่ตามไปครับไปก่อนเลยครับ
โอเคจ้ะ
แล้วทำไมมันไม่ติดอ่ะ
ชิงเปล่าชิงหรือเปล่าชิงหรือเปล่าไอยูชิงหรือเปล่า
ไม่ชิ่งครับไม่ชิ่งไม่ชิ่งลุง
ชิงแน่
เดี๋ยวพี่ออวีกลับมารับโอเคไหม ไม่ชิ่งครับลุง
ๆชิงแน่นอน
no way ไม่มีทาง
ไม่เชื่องั้นไปก่อนเลยไปกับแม่เลย
ไม่ชิ่งไม่ชิ่ง ลุงไปก่อนเร็วๆเดี๋ยว
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เดี๋ยวไม่ทัน
ไม่เชื่อ
หนูไม่ หนูไม่ชิ่งหนูไม่ชิ่ง เหนื่อยวะ ลุง ลุงชิ่งหรือเปล่า <laughs> หนูไม่ได้เรียก
โอเค เออขับไปกับรับพี่กู๊ดเลย
Good night ครับใครไปนอน Good night ครับบ๊ายบาย Good night ฝันดีครับ3,000ไปบวกค่าเรือกันเถอะปะ อยากได้เรืออยากได้เรืออยากได้เรืออุ๊ย ไม่มีใครเห็น อยากได้เรือ อยากได้เรืออยู่อยากได้เรือ มา ทุกคนไหนๆก็ไม่ลงแล้ว
โหไม่เคยมาเลยอ่ะ
วันนี้ต้องได้เรือ
โอเค
เจ๊
ว่าไงครับพี่สะดาว
คิดถึงจังเลยค่ะ
สวยค่ะ
เฮ้ยแต่ว่ากูต้องไปซื้อเรือ
ปรับด้วยค่ะตะกี้เสียงกระจกแตกค่ะจ่ายค่าปรับด้วย
ไปซื้อเรือก่อนวะ
เรือต้องข้ามฝั่งไปซื้อฝั่งนู้นค่ะเสียออส
เหรองั้นเดี๋ยวเดินชิวแต่นี้ได้แต่ สบายแล้วบวก
ไม่มีอะไรต้องเครียดนะคะเสีย
สบายสบายแล้ว
เงินเย็นค่ะเงินเย็น
เปลี่ยนช่องติด
พี่กู
อ๋อตอนนี้มีแต่บาคาร่าเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้มีแต่บาร์ค่ะ
อ๋อไม่มีพวกแบบบล็อกเด้งแปดหนามก้าวสบายอย่างนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะคล้ายๆกันเลยค่ะเสีย
แล้วโต๊ะไอ้มันสองโต๊ะมันต่างกันยังไงอ่ะมันมี
อันโต๊ะนี้เริ่มต้นที่ 10,000 ค่ะโต๊ะนู้นเริ่มต้นที่100ค่ะ
บีก็ไม่ยากอะไรก็ลองแทงดูก็แทงไป
พี่กดอะไรอ่ะ
กดเมาส์กลางครับพี่
หลับตาก่อนค่ะเจ๊ไม่กล้าดูเลย
ได้ไหมคะ พี่กู๊ดไม่ได้ยิน
ส่วนอาหู
อ้าว
โอ้น้องเสียไปสิ
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
พูดครับน้องเสียไป40,000น้องขอตังค์หน่อย
คิดถึงค่ะเราไม่มีตังค์แล้วเนี่ย
ไม่มีตังค์ค่ะแต่ว่าพี่กู๊ด
ใจร้ายครับพี่กู๊ดใจร้ายค่ะพี่จะเดา
เราขออีกสักทีเผื่อเขาใจดี
พี่กู๊ดถ้าได้คังชื่อเจ้ด้วยนะครับพี่กู๊ด
ได้เลยนี่ไงได้แล้ว
กูดบวกปะเนี่ยกูดบวกปะเนี่ย
ฉันได้เจ๊
บวก 20,000แล้วเนี่ยบวก 20,000 แล้ว
เฮ้ยหวานหวานค่ะ
ขอตังค์หน่อยตังค์หมดอะตังค์หมดอะ
โต๊ะเซียนเขาเล่นกัน
B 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 B
สวัสดีครับพี่กู๊ดสวัสดีป้าฮันเดสสวัสดีแม่แด
ยาขอบสวัสดีจ้าน้องรัก
พี่กู๊ดผมมาตามนัดแล้ว
จีเนล
สวัสดีค่ะเจมินีค่ะ
เมื่อกี้เห็นบอกว่าอยากพบสภาใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่จาขอบเขาบอกค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
มีข้าวให้ซื้อต่อไหมคะ
พี่สะดาว
ไม่มีค่ะ
จาขอบไม่ได้เจอ
เหลืออยู่อันจานเดียวเองค่ะจีเนลเดี๋ยวลองถามให้นะแถวนี้น่าจะมีอยู่นะครับ
ค่ะ
บัญชาเล่นไหมบัญชา
อะไรนะคะ
บัญชาไม่ลงเหรอบัญชา
ไหนอันไหน
อันเนี้ยต้นเนี้ยไม่เล่นไหมไม่ลง
ลงไป2 รอบได้2 รอบพอแล้ว
โอ้โหเท่าไหร่2 รอบ
20,000 อิ่ม
<laughs>
ให้กำลังใจคุณแล้วกันนะคะ
หรือว่ามังกรคอหักไหมถามหน่อย
น่าจะหักกับน้ำ5แล้วอ่ะ
โอเค
มันไป6นี่ยากไม่ค่อยเจออ่ะ
ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเจ็บก็เจ็บครั้งเดียวเพราะเมื่อกี้ว่าได้มา
สวัสดี
เจเอาไหมครับ
เนี่ยเสียนะ
โอ้โห
โอ้โหบังชา
ยังได้อยู่ได้อยู่
บังชาฮึบมาบังชาฮึบบังชาฮึบ
ไม่มีเลย
อีบังชาบังชาบังชาลอกหัวแล้ว บังชาก็ลอกหัวแล้ว
กี่หมื่นแล้วครับพี่กู๊ด
ได้มา40,000แล้วจ้ะ
เฮ้ย อย่าไปยอมเสียออสนะฮะ
พี่กู๊ดคะ ได้ยินเสียงน้องไหม
ว่าไงพ็อก8จ้ะได้มา50,000แล้วจ้ะ
น้องเสียไป40,000น้องขอ20,000ทำทุนได้ไหม
เนี่ยไม่ต้องคือแค่วางเงินลงไปตรง banker ไม่ต้องยกเลยเนี่ยก็ได้มา5ตาติดแล้วอะ ทำไมต้องไปคิดมากกันด้วยอะ
พี่กู๊ดขอ
เฮ้ยโอ้โหมันรูดแดงมังกรแดงค่ะ
รูดเลย
เสียรู้ไหม ว่าเข้ามาเพื่อ
แล้วเราอย่ามายกเราต่อ
แล้วเดี๋ยวจะไปแล้ว
ต่อเลยต่อเลย
ทำไมอ่ะ
พี่กูขอตังค์หน่อย
วันนี้ตอมอไปทำอะไรอ่ะ
เอ้า ตมไปทำใจ
เดี๋ยวมันต้องไป
เฮ้ย ยัง banker อยู่อีกเหรอเนี่ย
ค่ะ
เฮ้ยถ่ายอีกแล้วค่ะ
โอ้ทายเฮ้ย
พี่กูยังติดพนันอยู่เลย
พี่พูดแบบไม่สนใจอีกหน่อย
อุ้ยอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
พอเสียให้เงินจีเนลก็สลบอ่ะเงินเสียมีพิษหรือเปล่า
เสียคะหนูขอบ้างได้ไหม
เสียครับ วางยาพิษน้องผมหรือเปล่า
นี่แล้วเธอทำไมไม่อุ้มหลานเธอไปหาหมอเล่า
ไม่เอาสักบาทเลยอ่ะ
โอ้โห
เรียบร้อยแดก30,000 happy
กู๊ดครับ
เรียบร้อย ว้าว
งานวันนี้ยังมีอยู่ไหมครับ
ไปแล้วนะคะพี่กู๊ด
พี่สะดาว
ไปไหนอะกำลังเพลินเลยอะโถ
พี่สะดาวขออีกตาได้ปะ
ทิ้งเนี่ยพี่
ได้ค่ะ
โอ้โหทุกคนเขาบอดหมดเลย
ฮิฮิเฮ้ยแสนแล้ววะ
ไงออโรราได้ไหม
ได้แสนแล้ววะ
ได้มา20,000ค่ะก็เลยพักเลยกลัวเสีย
ตอนนี้ผมเดานะ เฮ้ยเสียผมได้แสนแล้ววะ
เห็นป่ะผมบอกแล้ว
เดี๋ยวก่อน
กู๊ด
ใช่เสียให้
จริงๆ
จริงปะเนี่ย
พี่กู๊ดเดี๋ยวกดกระเป๋าให้ดูเลย
เสียอีก
จริง
กดกระเป๋าให้ดูเลยกดเงินมาทั้งหมด กดเงินมา20,000ตอนนี้คือ120,000อ่ะ
อายุบวกเท่าไหร่
เฮ้ย
เห็นป่ะ banker บวกไปอีก10,000มันของจริง
เออมันโอ้ยโต๊ะบ่อนนี่แม่งกิ๊กก๊อกไอ้เหี้ย
เหี้ย120,000แล้วอันไหนใครอยากได้ตังค์มา
ถ้าขอบครับเสีย
เสียคะ
เสียครับ
445ค่ะเสียคะจน
บ่อนนี้ไม่เท่าไหร่บ่อนนี้ไม่เท่าไหร่
ผมชื่อเด็กชายจาขอบครับเสียออสครับ
ไว้ย่อ
เดี๋ยวประเทศจะรีแล้วนะคะพี่กุ๊ดเดี๋ยวหยุดเล่นกันก็ได้ครับเดี๋ยวเงินมันไม่เข้ากระเป๋า
ระวังเงินโลแบ็กนะครับกำลังจะรีประเทศแล้วครับ
ผมเป็นคนไม่ลืมบุญคุณคนอยู่แล้วฮะ
ได้อีกแล้ว
ระวังเงินหายนะครับ
หนูก็อยากได้แบบ
โอเคพี่สะดาวเป่าเบอร์อะไรเป่าเบอร์อะไร
เดี๋ยวรอเรื่องนี้กลับมาก่อนนะ
เดี๋ยวหลังรีออร่าไปพักแล้วนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวพี่เอาทีละคนพี่สะดาวก่อนเป่าเบอร์อะไร
ลุงกูให้อยู่ด้วยได้ไหม
เบอร์อะไร
411ครับ
พี่กู๊ดครับผมไม่ขอครับแต่ผมจะทำงานแรกครับพี่กู๊ด
ได้เลยยาขอบ
ถ้าพี่เนมมาแสนแตก
สรุปว่างานวันนี้ดำเนินการใช่ไหมครับจะขอบจะได้ไปเตรียมตัว
วันนี้ทันหรือเปล่าล่ะหรือว่าคือจริงวันนี้มันเพิ่งข้ามวัน หรือจะพูดคืนพรุ่งนี้ก็ได้
ได้ครับไม่มีปัญหา
เอ้ยทำไมอยู่ลงโต๊ะใหญ่ไม่เคยได้
อยู่หรือเปล่าล่ะยังแหมพูดชื่อไปตอนนี้ก็ไม่ได้
คนได้ไหมครับ
พรุ่งนี้ดีกว่างั้นอ่ะ
ไม่เอาแล้วยังไม่เล่นแล้วเตืออยู่อ่ะ โหเล่นตัวเล็กเมื่อไหร่จะได้อ่ะ ทำงานทั้งวันมาเสียกับอะไรก็ไม่รู้ท้อว่ะ โอเคมีตังในบัญชี20,000แล้วค่อยรู้สึกดีขึ้นหน่อย
แต่เขือ
ยังไงครับ
เดี๋ยวค่อยเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวค่อยนั่งเรือกับ นี้เข้ามาตอนค่ำๆอยู่แล้วน่าจะมี
ใครเขาพักกันไม่ต้องพักหรอกออโต้เล่นไปสบาย
ๆหนูไม่ค่อยสบายค่ะ
ๆเอางั้นต้องพักถ้างั้นต้องพักพี่ขอโทษที เจอกันน้อง
อะไรนะ
ค่ะพี่
แม่บอกให้พักผ่อน
จริงเหรอ
มันจะรีไหมคะเนี่ยเขาจะรีหรือยังเนี่ย
หนูไปด้วยครับคุณป้าหนูบอกอะไรคุณป้านะว่าหนูคิดถึงคุณป้านะเมืองลีแล้ว
โต๊ะละหมื่นสีอย่าเพิ่งเดี๋ยวค่อยมาลง
ไม่เอาลูกเลยอ่ะ
เดี๋ยวเงินไม่เข้านะครับมันจะรี
ผมอาจจะไม่เข้าแล้วนะพี่
มันไม่รี
เจอกันครับเจอกันครับพี่ๆทุกคนเราขอบไปแล้วขอบไม่มีตังค์จะขอบไม่มีตังค์
พี่เวครับมันไม่รีเหรอครับเนี่ย
ไม่ทราบครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เพราะมันเลยเวลาไปแล้วนะคะเนี่ยจริง
ๆเลยเวลาเธอไม่มาหาครับ
ใช่ค่ะอะไรคะเนี่ยเพลงอะไรคะเนี่ย
ว่าคิดถึง
บวกไป100,000
เอาแล้ว
อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะคะขอบคุณโดเนทกาชา200ลูกจากพี่อาหมวยด้วยนะคะพี่อาหมวยขอบคุณค่ะ 3,000 บาทขอบคุณนะคะ thank you thank you ครับผม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ